ปัญหาขนมครกสุกแล้วกลายเป็น2ชั้นดูไม่กลมกลืนใช่ไหมครับปัญหานี้เกิดจาก2กรณี คือกรณีที่1นะครับตอนที่เราหยอดแป้งเบ้าขนมครกมันร้อนจัดครับเมื่อเบ้าขนมครกร้อนจัดมันก็ทำให้แป้งแห้งเร็วเมื่อแป้งแห้งเร็วครับมันก็เลยทำให้เราหยอดตัวหน้าไม่ทันครับเมื่อขนมครกสุกมันก็จะกลายเป็น2ชั้นและดูไม่กลมกลืนครับและปัญหาข้อที่2ก็คือ เราหยอดตัวหน้าช้าครับเมื่อเราหยอดตัวหน้าช้ามันก็ทำให้ตัวหน้ากับตัวแป้งไม่เข้ากันครับมันกลายเป็น2ชั้นนะครับและวิธีแก้ไขนะครับวิธีที่1ก็คือ ให้ดูที่เบ้านะครับอย่าให้เบ้าเราร้อนจัดต้องอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีอย่าให้ร้อนเกินไปและก็อย่าให้อุ่นเกินไปครับเมื่อความร้อนพอเหมาะพอดีเราหยอดตัวแป้งแล้วแป้งก็จะไม่แห้งเร็วมันหยอดตัวหน้าทันกันนะครับและ วิธีแก้ที่2ก็คือตอนที่เราหยอดตัวแป้งไปนะครับเราต้องรีบหยอดตัวหน้าทันทีนะครับอย่าหยอดตัวหน้าช้าถ้าหยอดตัวหน้าช้าแป้งจะกลายเป็น2ชั้นมันจะทำให้พวกเราดูไม่สวยดูไม่สวยนะครับเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเอาทีนี้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ